สวัสดีค่ะ สเปียกรบเนียเนอะวันนี้น้องปีโคตรอยากรวยนะคะ พามากินขนมจีนนะคะ ตอนนี้เวลาตอนเที่ยงนะคะ ตอนไตรเวเลียตอนทงไงนะจ๊ะทงไงแบก็คือตอนเที่ยงนะคะ ยำขนมจีน ยำนมประเจาะนะจ๊ะนี่ อันนี้หอมแดงนะคะ กระติมกระหอมนะจ๊ะแล้วก็ผักบุ้งลวตะโกนนะจ๊ะ ภาษาไทยเขาเรียกว่าผักบุ้ง ภาษาเขมรจังหวัดสุรินทร์นะคะลวตะโกน ลวตะโกน มากินด้วยกันนะคะ โมโฮบจุมเคนียนะจ้า หอมแดงนะคะ กระติมนะจ๊ะกระติมกระหอม อร่อยนะคะทุกคน
เวฟ
หอมแดงนี้มีความแบบว่าหวานๆนะคะ ทุกคน ฉุนๆหวานๆเนาะอร่อยดีนะคะ
ไม่
ผักบุ้ง ลวตะโกนนะจ๊ะ ลวตะโกนนะจ๊ะก็คือผักบุ้งนะคะ
ปีหน้าเนาะ ตาลลงไป
อร่อยมากนะคะ ทุกคนจานจับนะจ๊ะ
หล่นเลยมั้ง
ยำขนมจีน ยำนมปลาเจาะนะจ้ะ ขนมจีนนมปลาเจาะนมปลาเจาะก็คือขนมจีนนะคะ
วิน
ลงไปจอกใช่ไหมจากลงไปจอก ลงไปจอกตู้กันครับไปด้วยครับดู
อร่อยมาก จะนันจะนับนะจ๊ะ
เหรอ เปียง
ใจ
ไป
วิน
รอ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  ผมจะรอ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 
นั่นไง
รอ
เหมือนคนแก่เลยว่ะใส่แว่นคนแก่
รถเก๋
อือหือ
เฮ้ย มาชอบเราแก่
แย่ครับไป
เอ้ย มาเราแก่
นี่ครับผม
น้องปีชอบกินผักบุ้ง
มาวิ่งครับ ดันดันดัน
สดๆไม่ต้องลวกนะคะ กรอบดีค่ะ
ก็ได้นะครับ มันควรต้องมีคนคนหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวไป จากนั้นก็จับมือครับ นี่ครับเขาเหลือ นี่ครับจากนี้ครับ บุกไปนะครับ จะให้มันฟินๆนะครับ ครับโอเคมันฟินๆเดี๋ยวค่ากินเก่งใน
ดู ดูดูอิงอ่ะ
หอมแดงนี่นะคะ กินกับยำขนมจีนอร่อยเลยนะคะ
บอลิง
อุ้ย
หนูบอก ครับ ไม่เป็นไรพ่อ เออไม่มีไม่เป็นไร กินแล้ว อร่อยอร่อย
วันนี้ยำขนมจีนง่ายๆนะคะ ใส่น้ำปลาร้าชูรส แล้วก็พริกผงนะคะ แล้วก็
เออแค่นี้ก่อนเลยแค่นี้แหละ แค่นี้แหละ
ใส่น้ำตาลตัดนิดหน่อยค่ะ แล้วก็คนๆ
ไอ้อ้วนไอ้อ้วนตู่
อาจจะได้ยินเสียงเด็กน้อยนะคะ เพื่อนน้องลูกตาลมาเล่นด้วยนะคะ
ไม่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 
สวัสดีครับผมแจ็คแบ็คโฮ
อืม แข่งกันวะ
มีลูกเป็นปู เดี๋ยวเดี๋ยว คุยกับคุยกับกูเดี๋ยว นะ เดี๋ยว ขอทำมาแม่กูให้กูเย็นๆทำงานทำ
ทำไมถึงว่าเพื่อนน้องตามเล่นด้วย ปกติแล้วนั่งเล่นหน้าห้อง หน้าบ้าน แล้ววันนี้นะคะ เขามาล้างหน้าบ้านนะ
รู้
แม่บ้านมาล้างหน้าบ้าน
ทำมาตอนนี้เขาไปอ่ะ
ก็เลยให้เขามาเล่นข้างในก่อน
ไปไหน
เขามาล้างพื้นหน้าบ้านค่ะ
เออบี้
อุ้ย ไปกับไปร้าน
ถ้าฟังเสียงเป็นอย่างนี้ครับ
อ๋อไอเราอีก แมนซิตี้
นี่ครับผมจะมาสอนวิธีการกินมะม่วงครับ
แมนซิตี้แมนซิตี้
นี่ครับมะม่วงอย่างนี้นะครับ
แม้วันนี้ไม่ลง โอ้
นี่ครับ
แมนยู
นี่ครับแมนยู แมนยูกาก
แมนยู แมนยู แมนยู
ภาษาไทยอิ่มมากนะคะ ภาษาเขมรจังหวัดสุรินทร์
เฮ้ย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 
จะแอดจะนับ จะแอดจะนับก็คืออิ่มมากนะคะ กินหมดแล้วโฮบอเฮยโฮบอเฮยก็คือกินหมดแล้วนะคะ ทุกคน ภาษาไทยนะคะ เดี๋ยวน้องปีขอไปก่อนนะคะ ภาษาเขมรจังหวัดสุรินทร์เหมือนเดิมนะคะ แต่นางปีสมตสนะจ้าไปก่อนนะคะตสนะจ้า